เออเก่ง สุดยอดสุดยอด อ่า
อ่า เด้อ
โอ้ดีใจได้ป่าวะนะ
โดยสบายดีเด้อ โดยเอ้ยพี่น้องเอ้ยสบายดีเด้อ
สบายดีเด้อเนาะ
โดย
โอ้บ่เคยเห็นพี่น้อง
อ่า บ่เคยเห็น
เนาะมึงผู้ใหญ่พี่น้องเอ้ย
เพิ่นเห็นเจ้าอยู่ด้วยนะ โดยโดยอ่าสบายด
เสียงอีอีคือแมงภูเนาะ
เลยสบายีดีเด้อ
ของข่อยนี่เท่าไรก็แปดสิบบ่
อ่าดู
สองสี่หกแปดสิบ
ฮ้อนเด้อบาดนี้เนาะ
มามา โดยโดยโดยพี่น้องเลย
เมีย โอเค
มันคือห้องอีกมัน
เนาะ
ไปน้ำนี่โว้ย
เจ้าอย่าแน่มึงแต่กล้องเลยเด้อ
เนาะ
โอ้เอาทักทายสบายดีเด้อพี่น้องทักทายสบายดีเอฟซีกันเบิดสุขุทุกคนตอนนี้อยู่เทิง
ลงน้ำกันเนาะมาน้ำกันแล้วกับมือน้ำกันเด้อเด้อพี่น้องเด้อเนาะ
อ่าโธ่ ต้นจำปาพี่น้องอยู่เทิงพี่ก็มีต้นจำปาเนาะ
ไปเด้อว่าแทนเด้อ
ตะกี้เพิ่นปลูกเป็น แถวลงไปใช่นะเบิ่ง
ไปไปไป ฮ้อนบ่ ฮ้อนบ่
อึบอึบอยู่เทิงพี่ก็มีห้านค้าห้านขายเลยพี่น้องเจ้าเพิ่นขึ้นมาจังใด อ่าโธ่
วัดภูจำปาสักพี่น้องเอ้ยก็มีแต่ภูน้ำพร้อมเนาะ และก็มีพวกดอกจำปาน้ำแน่ อ่าตัวเอาเอาสบายดีเด้อเบิดทุกผู้ทุกคนพี่น้อง ฝั่งลาวฝั่งไทยทั้งต่างประเทศ
ตามทางลงไปนี่
นี่เพิ่นเฮ็ดเป็นบันไดคักแน่เนาะ
อึบอึบ
คนไทยลงแล้วก็เอานั่งนำบ่ครับ
ฮะ
ฮะ
เมื่อยเบิ่งแล้ว
มือเบิ่งแล้ว
เดี๋ยวคลิปแรกไอ้สี่สิบนาทีแหละ
แม่นจะลอกเนาะกลับลงไปอีกเบิ่งน้ำกันอีกได้พี่น้องเลยเนาะเป็นจังได๋ซั่น
ไปพี่น้องเอ้ย แม่น อ๋อโธ่
ได้มาได้ก็ได้เนาะ
ได้เพิ่น
ฮะ
ได้เพิ่น
โอ้ยบ่ได้ ถ้าปล่อยลงไปนี่
ได้เพิ่นเลยว่ะ
อ่าถ้าปล่อยลงไปนี่บ่มีคนเบิ่งเจ้าเลย
เรียบร้อยเลยเลยติ
ไปนี่คือบ่มีผู้ใดเบิ่ง
เอาบอกก่อนว่า
อ่าบอกก่อนบ่แล้วแต่แต่เนาะผมพี่น้อง
เอาเฟซบุ๊กเด้
คันเจ้าสิขึ้นแน่น่ะ
โอ้ยไปสูงแท้นี่พี่น้องเอ้ย หรือแค่นี่ตุนแงนขึ้นเบิ่งสิ
เอา
เบิ่งแม่พี่น้อง
บ่เมื่อยปานใดแล้วบักขาลงเนาะ
ผมมือปานใดบ่
ไปดีเด้อพี่น้องเด้อ
เบรกนี่เด้อ ต้องเบรกใส่เบรกคนไหน
น้ำไม่ได้
ธรรมดาอยู่ขาลงเนาะ
มันบ่คือขาบืนเลยเนาะ
ลงฮอดพุ่นน่ะคายแน่ดอกพี่น้องเอ้ยเนาะ
มาค้ำจนเขาน้องอ่อนแล้วว่ะ
เครื่องอ่อนเลย
ยังเมื่อย
อ้าวเถอะ หน้าซีดไปหลายเติบพี่น้องเอ้ย
พ่อกับแม่เขามาพาเพิ่นมานี่เพิ่นสิขึ้นฮอดบ่นี่บ่เสีย
โอ้ยบ่กล้าพาขึ้นมาดอก
โอ้ยมันบ่ขึ้นเลย
เนาะ
สูง
อ๋อแต่อันหมองเฮานั่นแหละ
แม่ เอ่อตัวคน อุ้ยเนาะ
นั่นน่ะพี่น้องบ่โธ่
แค่นี้ อื ได้บ่เส ยัง
อึบอึบ
มาเบิ่งน้ำกันฉันพี่น้อง
จะได้สด ในเฟซ
ยูทูบในเพจบ่ จัดการเลย
เสมอยก่อนเด้อ
เมื่อแล้ว เผือกก็มีเนาะถึงพี่เนาะ
อ่าโทษฝั่งไหนพี่น้องเพื่อนบ้านคนอยู่ลุมพุ่น
แม่นบ่พี่น้อง ใบใบเผือกบ่ครับ
ไอ้อันนี้บ่
แม่
แม่นอยู่ บอนบ่คือเผือกแหละ
ลูกบอลบ่พี่น้องมันเกิดอีกมันบ่หรือว่าจังไดนี่
คือสิแม่นนะ
อืม
เรือข้าวตะกี้พุ่นจะ
โดยโดย
ภูจำปาติ ภู
วัดภูจำปาสัก
เนาะ
โอ้ยเขียวงามชุ่มชุ่มชื่นพี่น้อง
ต้นจำปากับปลูก ตามเส้นทางนี่เมื่อ
อ่า คักแน่ดิ
เพิ่น
คุณได้บ่แซ่เพิ่นนะ เนาะ
ป้อเผื่อเพิ่นสิลงมาฮอด
สูงใด
บ้านเมืองเนาะ
จักขันเด้นี่เนาะ
ปาโธ่
โอ้ยพี่น้องเอ้ย เป็นผักที่เท่าไรบ่คำนี่หนึ่ง สองสามสี่ห้าเนาะ
หนึ่ง ห้า
ไป
ห้าพักเด้อ
เราเสียนเพิ่นไล่สดบ่
แม่น ไปเฮาก็ลงยางถ่ายพุ่นแล้วสั่นลงพุ่นแล้ว
มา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 
ระวังระวัง
โอ้ตัวขนมอ่อนมันคือบัวคำเพิ่นว่า
ขนองจนอ่อนพุ่นแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ
เนาะ อ่า
ฮ่าเถอะ รู้สึกจังใด เมื่อยเมื่อยพี่น้องเอ้ย
เนาะบรรยากาศยังให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งเนาะถึงสิเป็นจังใดก็ได้พี่น้องเอ้ย
แม่น
อ่า
ตอนขาขึ้นกับตอนขาลง
แม่เพิ่นสิเบิ่งเมื่อยแล้วก็เบิ่งอีกก็ได้พี่น้องเอ้ยเนาะเบิ่ง
เนาะ
รับชมทิวทัศน์ธรรมชาตินี่แหละบ่แม่นว่าหยังดอกพี่น้องเอ้ย
อึบ
อืม โอ้ยเดี๋ยวพะนะ
ฮ่าเถอะ เบิ่งวันนี้พี่น้อง ฮ่า
ลงมาลงมา
เถอะ ทั้งหมดเสร็จเบิดปู ผลึกดีเนาะจิตเนาะ
ผลึกเนาะแต่ก็ท่าทายดีได้พี่น้อง
ผลึกแห้งดี
อ่าท่าทายดีโอ้เอาหินบ่ครับ
หึ
มันบ่ครับ
หึหึ มีแนวแปลกบ่
บ่จะฮู้เด้นี่
โอ้
เออเออเออ
สาธุ
เออเออพี่น้องเอ้ย มือพี่น้องเอ้ย
กำลังลงมาพี่น้อง
เป็นรูปปั้นเนาะรูปปั้นพระพุทธ หรือว่าจังใดพี่น้องเอ้ยนี่ก็เนาะ
พระพุทธรูป
อ่าเป็นแบบใดเนาะแต่ยังบ่ฮู้เทื่อ
มีแต่ของโบราณเนาะ
เป็นเป็นเข่งเป็นคาได้แบบนี้เนาะ
แม่น
โอ้ พี่น้องเอ้ยเนาะ
ไปเอา
โอ้
หืม
คือสิเป็น
พาดูเข้าอะไรบัดนี้
เข้าได้หนึ่งบัดนี้โอ้
นี่เป็นบอนระเบียงเพิ่นบ่ คือสิทำนองนั่นแหละพี่น้องเลยเนาะ อืม ตะกี้เป็นบ้านเป็นเฮือนนี่เลยพี่น้องเนาะเบิ่งนี่ ลาดสว่าง
เฮลโลเนาะสวัสดี เด้อสบายดี
โอ้
แหมเพิ่นว่าภาษาลาว
คือว่าลาวแจ้งแค่แค่ สบายดีบ่ว่าซั่นติ
แล้วก็ว่าภาษาเพิ่น เออเก่ง สุดยอดสุดยอด อ่า
อ่า เด้อ
โอ้ดีใจได้ป่าวนะ
โดยสบายดีเด้อ โดยเอ้ยพี่น้องเอ้ย
เนาะ
เด้
อ่าเด้อ
เย็นมาฮอดนี่พี่น้องเนาะ
เห็นฮอดอยู่ไปจิ
ฮะ
แต่ว่าเขาเขาคนใส่ออกก่อน
อ่าต่างชาติเนาะหรือว่า
กลัว เห็นฮอด
คนอยู่ทางใดทางไกลทางไกลก็
ค่าค่าตูเข้าละบาด
เออ
อ่าลงมา
เป็นยังไงล่ะผมเป็นพี่น้อง เอฟ ซี
เอ้าได้ไปได้มาบ่มีคนเบิ่งบาดนี่
เอาบัดทีนี้
เด้นะเพิ่นคอมเมนต์อยู่เด้
เนาะ
อ่าเด้บ่จิตเขานำแน่
ไปทั้งทั้งเฟซบ่
โอเคทางเฟซ
ใครจะเอาเข้าทั้งเฟซบ่
อ่าสบายดีเด้อทาง YouTube บ่
เออสบายดีเด้
อันนี้บ่นี่
อ
อ่าอันนี้ Facebook
Facebook บ่
Facebook
เฟซก็มี
ทางเฟซบ่แซนนี่ก็ถือว่าหลายเติบได้บ่แซน
แม่คอยบ่ได้ได้ทั้งเฟซเนาะ
เจ้าคือบ่ได้ทางเฟซ เนาะ
เนาะ
แม่นๆแล้วเอาทางเฟซเนาะบ่แซน
อ่ะเดี๋ยวคอยออกก่อนเด้อเนาะ
ก็มีโดรนบ่นี่
โอ้บ่ทิศมีโลอีกได้นี่
มีโดรนบ่
เฮ้ย
อ๋อเจ้า เนาะ
อ๋อเพิ่นก็มาถ่ายคือกัน
ใช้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 บ่ทิศ
อืม
เพิ่นเห็นเฮาอยู่บ่
อ่ะมีทานกกนั่นน่ะบ่
โอ้นี่
จะป่าโอ้ยเนาะอยู่
ฮะ
โอ้ยแบบนี้ข่อยต้องเบิ่งนำเด้อ
นี้
มันมันมันค่ากกจะปลาโอ้ยอยู่นี่บ่จ้ะ
ว้า
โอ้เป็นผู้ใหญ่เป็นผู้ใหญ่พี่น้อง
เป็นครูใหญ่
ขออนุญาตเด้อขออนุญาตเบิ่งก่อน
ฮะ
เบิ่งใกล้ๆเลยนี่
โอ้นี่แห้งดีเนาะอันนี้เนาะ
โดยโดยสบายดี
โดยสบายดีเด้อ
สบายดี
สบายดีเด้อเนาะ
โดย
โอ้บ่เคยเห็นพี่น้อง
บ่เคยเห็น
เนาะมันผู้ใหญ่พี่น้องเอ้ย
เพิ่นเห็นเจ้าอยู่ด้วยนะ โดยโดยอ่าสีบายดี
เสียงอ คือไม่พูดเนาะ
เด้อสบายดีเด้อเพิ่น
อ่า
โดย
ถ่ายเป็นอ่า
วิดีโอ
วิดีโอบ่นี่เนาะ
โดยโดยอ่าโดยโดย
อ่า เข้าใจเด้อเนาะ
อ่าขอบใจหลาย
เด้อเด้อ
โดยโดย
โอเค
ไปไปไป
อ่าพ่อเป็นผู้ใหญ่พี่น้องเนาะ
โอ้ผักเนาะ
คักคักคักบ๊ายบายบัดนี้
เออ นี่แห้งดีเนาะ
ไป โอเค
โอ้เพิ่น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 ปรับเพิ่นปรับเก่ง
บายบายโดย
โอ
เนาะ
้
โอ
แน่นอนเลยแต่ตามเจ้าของไปเลย
้ แบบ แบบนี้ก็บ่ยันเสียเด้เนาะ
อ๋อ
ครับครับครับ
ก็เป็นแสนบ่ได้บ่จิตได้
บ่บ่แบบแบบเพิ่นเพิ่นนี่นี่บ่เสียน
หืม
เนาะ
เวลาเพิ่นไปผู้เดียวเด้เพิ่นไปผู้เดียวแล้วก็เฮ็ดแบบตัดต่อเป็นคลิป
อ่าตามเนาะ
อ่าตามตามหลังมานะ
โอ
แม่
้
อ่า
ขายดีนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ
โอ้คักอยู่พุ่นไปพุ่น
อ่า
เอ่อพุ่น
เออก็หยอกว่าหัวได้พี่น้องเด้อมากินนี่เนาะ
อืม
โอ้ยเนาะ
ก็ไม่บอกไม่ฟูพี่น้องเว้า
เอากะเว้าหยอกเนาะบ่เป็นหยังดอก
หยอก
มาเด้อ ได้มันแปลกหูแปลกตา
อ่าเอาเนาะบินบือวืออยู่เนาะผู้ใหญ่ฮะ
อ๋อต้องฝุ่นบ่แซนก็ได้ เออกุงกู้กุงกู้อยู่มามาครับมาก่อน
เมียง
มาลงก่อนจ้ะ
เนาะอันนี้ยังหมดขาลงเลยนี่พี่น้องยังขึ้นมาสุดเลย
แม่นๆแล้วเราก็ยังมีขี่รถอีกลงไปห้องพุ่นอีกอืม
ไปวันจอดรถบ่
แม่น
สบายดีเด้อเนาะ หาทานพี่น้องเนาะ
อืม ลงได้แล้วครับ
เรามาเบิ่งมาชม
เออ
แม่นนะ
มันข่อยยังตัดบ่ได้
อ่า
หาช็อตอยู่
วางลงไป ขึ้นมาฮอดแล้ว
ให้ฮอดแต่บ่ โอ้
นี่ไปยังกินอยู่
ยัง ชูงเติบพี่น้องไอ้บัดทีนี้
ต้องคิดไว้ว่าแถวนี้เนาะ
นี่นะ สัญญาณเต็มมาเซนเลย
สัญญาณมีบ่ ขึ้นมาสูงกว่านี้มีสัญญาณกับแม่นเนาะ
โอ้ยขนาดเจ้ายังได้ชุดไรแล้ว เพิ่นเฮ็ดให้มันอะไรสะดวกอยู่แล้วพี่น้องเนาะ
น่าช่วยกันใช้สัญญาณอยู่เนาะ เบิ่งลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งก่อนเด้อบัดนี้พี่น้องเอ้ย ฝาก
อ่าเถอะ
อ่าเข้าไปเบิ่งในช่อง
เกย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 
เห็นไหม อยากอยาก
ว้าเพื่อสิลงมาฮอดทั้ง
อืม
ทั้งลมพี่น้อง
นี่
แล้วก็เพื่อสิไปฮอดรถอีกเนาะ
นี่
อ่าขึ้นมาก็จนหอบจน อืด
มื้อนี้นะ บอกตามตรงเลย กินแต่ลูกชิ้นพี่น้องมื้อนี้เนาะ
เข่าเด้
เขาบ่ได้กิน
โอ้จะว่ารู้สึกแบบบ่มีแฮงเนาะ
เนาะ
<laughs>
อยากอยากดิ้นหลายพี่น้อง
อืม
อยากเบิ่งหลาย
อยากเบิ่งเด้
นี่
แบกยังขึ้นมากินหญ้าอยู่เทิงพี่ได้เนาะ ว้าเถอะนะพี่น้อง
ชมน้ำกัน เหมือนจะสับตกบ่
แนมขึ้นไปสิคือว่าบ่ปานใด
เนี่ยขึ้นไปคือบ่ได้สูงบันได
เออนั่นแหละจ้ะ จ้ะทางนี่ติ
เนาะ ตอนลงนะหลายดิ
แม่น
โอ้เป็นเป็นเข้าประตูได้คำบอกว่าง่ายๆซะแล้วก็เนาะ
แม่น
แม่นบ่
เนาะ
นี่นะ จุ
เอาเดี๋ยว
เนาะบ่จักพี่น้อง มาละสดนะ
เอาแหวนคุณทองเขาเบิ่งแล้ว
อืม
แต่บาบาเวียนนี่เนาะ
เฮ้ยบ่ได้มาทำเนาะ เออมาน้ำบ่
บ่เลย
จะลอยพี่น้อง อืม เก็บเครื่องเก็บของละ
เก็บเครื่องเก็บของกลับบ้านละบ่บัดนี้ ไปแสบไปลงก่อนเด้อ อ๋อเนาะ พี่น้อง
ขนาดอันมูลมีแล้วก็ยังบุกไปหน่อยเนาะมูลมีนะ
โอ้บัดลงมาลมพี่ถึงแห้งแล้วเนาะ
อยากอยากขึ้นไปย่างขึ้นไปผู้เทิงผู้นี้เนาะ
พอ
ว่านั่นสูงกูมูได้น่ะเนาะ
เด็กยังว่าพอแห้งแต่
ขนองสั้นเลยอยู่นี่ก็ได้
มันอยู่ก็ต้องชันเด้อ
โอ้
ที่ว่าขึ้นฮอดหม่อง
เนาะ
มีมูลมีอยู่พุ่นน่ะ
อยากขึ้นไปเทิงบุญมีผู้ใด
โอ้ ขึ้นไปได้ไหมจ้ะไปไปเรื่องไปถ่ายลงไป
เนาะ รู้เพิ่น เนาะ
ยังไงเนาะ
ที่แท้คนบ่เคยมาพี่น้อง ที่เดียวไปอยู่ อยากให้แม่อนนท์เนาะแม่อนนท์
เคยมาเคยมา ในรถเนี่ยขึ้นไปมอดหรอกครับ
เนาะ
ขึ้นไปมอด
บอกแล้วเนาะมันแบบมันเป็นแบบคือจิตใจดึงดูดนะบ่แทน
อ่า
มันมีแนวดึงนะ
ที่จะมาอยากขึ้นไปต่อยเลย
ปวดแล้วเนาะปวดอยาก
อยากเห็นได้จ้ะ
ปวดอยากเห็นได้จ้ะ
โอ้ยเนาะว่าเรา
จังหวะ
เอ้าเราเข้ามาเบิ่งแล้วหัวคนเนาะดิ หัวคนเราเนาะ
บ่ข้ามหนูขากลับ ลงนี่บ่บันไดเว่าบ่หลายบันได
เอาได้เมื่อยได้เนาะ
แม่น
หลายเนาะว่าหลายเลย
เอาเบิ่งสิได้เนาะ
ไอ้เบิ่ง
เออเบิ่งสิได้นี่
<laughs>
ขากลับได้กับขาขากลับเฮาเฮาฮู้เบิดเด้
แม่น
แล้วก็อยาก อ่า
ลอยๆ
เพื่อเพื่อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เพิ่น ที่ว่ายังบ่ทันได้เบิ่งหั่นแหละ
เอ้าลงมาพี่แบบคือมืดฝนอยู่เลยเนาะ
แต่ว่ามื้อนี้ยังบ่ได้กลับหรอกเนาะยังได้พัก คืนนึงก่อน
มื้ออื่นเนาะมื้ออื่น
มื้อนี่ก็การว่าฮอดเฮือนฮอดบ้านก็สิช่วงค่ำๆเฮาก็จะได้กลับของคืน
อ๋อ อืม
กลับของคืน
บ่อนบ่อน
เพราะว่าตอนเว้นมื้อนี่สิไปไปหา อัน อ่าผู้ที่เคยเฮ็ดงานร่วมกันก่อน
เขียวสะอุ่มจังแม่นงามพี่น้องเอ้ยอยู่ข้างลุ่ม
คนได้ ลงออกได้อืมเออ ได้ฮอดฮอดเพิ่นค่ำๆอยู่ ชั่วโมงเฮานะ
ทำไปได้
มันเป็นโมงแล้วก็ได้เนาะเจ็ดโมงเลิกเจ็ดโมง เรารุ่นเบิ่งเราเนาะ
ผักเนาะเฮ็ดไปนี่มีบอนบอนพระราชาใหญ่
โอ้
มองไอ้พัดเพิ่นจะ เพิ่นจะทุกเพิ่นบ่
เติมแต่ง
อ่าเพิ่น
เพราะว่าเพิ่นอยากเก็บรักษาไว้อนุรักษ์ไว้ให้ลูกให้หลานเบิ่งรุ่นต่อรุ่นนะ แม่นๆแต่ว่ารุ่นเฮาบ่รักษาได้
งามคักไปเนี่ยพี่น้องเอ้ยเนาะ
อ่าลูกหลานอ่ารุ่นก่อนๆ
ก็ถือว่า
บ่ฮู้บ่จักเนาะว่า
มาเป็นเทื่อแรกครั้งแรกของปีเนาะพี่น้องเอ้ย จักยามได้บัดทีนี้จักสิได้ อ่ามาเยี่ยมมายาม บ่จิเด้อเจ้าอย่าลืมเด้อนั่นเด้อมายังน่ะ ปุ่น
โอ้
เอาเอา
ลืมเนาะ
บ่คำก็ได้
ฮูบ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  ฮูบแน่เนาะเราถ่ายอยู่
อ่า
คนใดทางออกคนใด
นี่นี่นี่
นี่ได้บ่ เออดวงใจทางหูคนประมาณนี้ต้องเลย
จงใจขาฮูบก่อนได้
เอาเรื่องเปแล้วมันดี บ่มาสองมือนี่แหละ
<laughs> พอเริ่มไปแล้วติ
ไอ้
มันพอเนาะ
ว่าสิละเมื่ออยู่
เห็นอยู่อีกสามสี่มื้อยันขาดเยอะ ชั่วโมงหนึ่งเลยล่ะ
ไม่ได้ข่อยได้สิเมื่อก่อนสิ ไม่ได้ข่อยได้สิเมื่อก่อนบ่
อืม
ข่อยได้สิเมื่อก่อน อ๋อแม่จะบอกเห็นบ่ โอ้ยถ่ายรูปน้ำเพิ่นไปหน่อยเนาะถ่ายรูปเลยเพิ่น
แต่พูดน้ำลาว โอ้ยขอโทษขออภัยอะไร
เออมาเบิ่งดูห่างงามใช่บ่
เบิ่งดู
เออแต่ว่าลองลองกลัวตัวจริงไปใช่กันนี่
เนาะ
ถ้าลองกลัวตัวจริงนี่ค่อยโอ้
ปอ เธอ
มึงก็
รอโพดเดี๋ยวนี้
จับดูจับบังยุ่ง
ตัวจริงแล้วไม่ได้เป็นนี่นะ
อื
สามแผ่นเลยสามใบเลย
ม สามใบ โหดโพ่พี่น้อยเนาะเอาเฮาก็อ่า
อืม
บอกบอกเราเอาสามใบป่ะ
ถ่ายไว้เนาะ แม่
อืม
ไผของเฮาเด้อว่าจิต
ใบละเท่าไหร่ก็
ใบหนึ่งสี่สิบ
ใบหนึ่งสี่สิบ
อ่ะลองลองลองอันคือออกเบิ่ง
อ่านี่นะ
เดี๋ยว
ช้าๆกันนะอ่าอ่าเทื่อละใบเด้อ
อืม เพื่อ
หนึ่ง
เพื่อเพิ่นอยากมาถ่ายน้ำเนาะ
เอ อ
อืมแมน
โอ้เรากับมือกล้องนี่ก็สมว่ามือกล้องดีได้พี่น้องเนาะ
เออ ทางนี้ย้อนแสงนิดนึงเนาะ
แมนแมน
บ่เป็นหยัง
อ่าตะเวนอืม
ตามตามสภาพมัน
มันหมอกเลย
อ่าพี่น้องเนาะไม่ค่อยอยู่บ่อันนี้
โอ้งามนี่งามดีมา
เอาลงเจ้าของระบาดที่ดิ
เนาะ
เอ๊บบาทนี่
ยังยังข่อยได้ยังข่อยเจ้าต้อง
พี่น้องไม่ค่อยนะ
เจ้าต้องกันนะออกมาคือกัน
ใช้ใช้ของโงจิตได้จ้ะ
อ่า
เบิ่งเด้อ
เออ
เอ๊
อ่า
เออตรงอยู่
ของเพิ่นเพิ่นนี่เลยเด้
อ๋อ
อ่าโอ้
ยืนตรงครับแค่
คักเนาะคักคัก
ฮะ ยืนตรงแค่ว่าจิต
อ๋องามงามง
อ่
งา
าม
ม
า
เนาะ
ตากก่อนนะเลย
ข่อยสิเอาภาพนั่งในบ่จิตข่อยหมายไว้ได้
อ๋อผลหมายไปแล้ว
แน่พูดใบบ่
<laughs>
พูดเอาไว้นี่เด้
ล่ะ
บูดใบ
อ่า
อ่าอ้ายกับน้อง
เนาะเนาะ
อ่าน้องผู้นี้เพิ่นไทยผู้เดียวน้องผู้นี้
ข่อยสามใบผู้เดียวข่อยเนาะ
แม่น
เนาะแห่งคัก
อืม
ก็งามเนาะสีมือดี
อ่ามาสบายดีเฮา
โอ้ยอยากพาลูกพาเมียมาถ่ายดิ
คักกะลีเนาะ
เนาะ
แต่ว่าดูเอาเมียบาดาจะเอาดูเอาเมียมา
เออเท่าไรเนาะบัดนี้เนาะ
เอ้าของเจ้านี่
ถ่าย
อืม
เห็นบ่
แม่น
งามงามงาม
พี่น่ะอ่ะ
โอ้ยคิดถึงได้ทีว่าถ่ายคลิปถ่ายรูปน้ำดาวนี่
ได้บ่ เนาะ
อืม
เท่าไร
อืม
ของเจ้าแสนเจ้าของคุณแปดสิบแม่น
แสนเศร้า
มา
แสนเศร้า
ข่อยจะเอาของเจ้าแสนหนึ่งเด้อไอ้นี่ตากว่าทาโดด
โอ้กาถาล้นอีกโอ้ยมาแต่เดินตั้งไกลกะ
บอกเขาเด้าซื้อดอกเอาพอ
อันนั้นกลัว มัน กระเป๋าเปใช่ไหมสิไปไกลบ่ใช่ไหมสิ
ขอว่าโอ้ยสงสัย
เจ้าหน่อยสิเมื่อบ้านมาได้เนาะ
ไปต่อบ่ได้เด้ฮะ
สงสัยเห็ดคอนเทนต์บ่ขอไป
อะไรเมื่อบ้านเมืองได้บ่
ได้อยู่เลย
ต้องผูก
อันนี้อันจะจะสิ แสนหนึ่งเนาะ
แม่
อ่าใส่เด้บัตรนี่
โอ้พุทธใส่กรอบคักได้ เนาะ
บ่มีใบเศร้าพันได้บัตร
เครื่องกรอบเครื่องดูของเจ้าซี
อ่ะ อืม
เออข่อยมีเออผู้ดี
มันข่อยนี่เท่าไรก็แปดสิบบ่
แม่นแม่น
อ่าดู
แต่บ่มี
สองสี่หกแปดสิบ
ฮอดเด้บัตรนี่เนาะ
มามา
อืม
โดยโดยโดยพี่น้องเลย
เมีย บ่จิต
มันคือห้องอีกไหม
เนาะ มาเบิ่งฮู้พี่น้องเนาะ
เอาเด้อ
ก็ได้ก็ซื้อขอบใจเนาะ
โดยพี่น้องเลย
กอมันมี
เอา
แต่ว่า
จังไดก็ขอโทษขอให้หลายๆที่ว่าให้ท่า
พี่น้องเนาะ
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
แต่ว่าแปดสิบขอให้เจ้าแสนได้เด้อ
เออ
เลยขอบใจ
โอเค
โอ้โอ้ยเนาะ
โอ้ยขอบใจขอบใจ
เอาเนาะมัน
เออขอบใจหลายๆเนาะ
สิจังไดก็
เงินทองแต่ว่า
อืม
ข้าวเมื่อหนึ่งเข่าอีกบ่แห้งได้นี่
เนาะ
แม่นแม่นแม่น
ถ่ายถ่ายลง
โอ้ย ท่า
แต่เอามันก็บ่มีเงินทอนนะเจ้า
เอาเท่าไหร่อ่ะใบยัง
เออ เฮ้ย
สิทอน
เฮ้ย
คนนี้บ่
สามสิบ
บ่สามพันก็ได้ของข่อยเอา
เออขอบ
มาสามพัน
ขอบใจ
อ่
อ่า
โอเค
ขอบใจ
าเด้
โชคดีโชค
เนาะ
เอาเอาเอา
ดี
เออพี่น้องเอ้ยเนาะเอาค่าประทาดนเนาะเฮ็ดจังได๋ซั่นน่ะ
ขอยว่าโอ้ย สงสัยว่า
เออ
สงสัยว่าสิเฮ็ดคอนเทนต์บ่อยู่เถิงไปเห็นนางมาเด้อมาเด้อเขาว่า
เอ อ เห็นอยู่ดิ
แนมขึ้นไปที่ก็เห็นแน่เนาะ
เห็นเห็นหั่นเด้
เห็นแล้วเนาะคุณ
โอ้บ่าวแน่มาสิคือว่าต่ำๆหนึงว่ะ
หั่นเด้จะนั่งเรียนจะอยู่หาหาจ้า
มันแนมขึ้นไปคือต่ำเนาะ
งามอยู่เลยพี่น้องเนาะ
โอ้ยบ่ตาม
บัดลงมาคือบ่าเดียว
ยังมีชุดอีกคุณปู่
บ่ตามดอก
บ่ต่ำเนาะ
โดย สูง
ครับ
โอ้ย
นะ
พี่น้องเอ้ยเนาะเอามาฮอดเนาะ
เอาเอาขอบคุณขอบใจหลายๆเด
นี่
ขอบใจขอบใจ้
อเด้อเด้อ
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
ใครจะฮอด
อ่า
อ่า
เจ้าจะตัวใดบ่จิตบอกมา
มา
เอาอันใดก็งาม <laughs> บ่ครับตัวสิ
งามตัวนะ
งามงามงามยังครับบ่งาม
ตัวนั่งกับตัวนั่ง
บ่จิตสิเอาตัวใด
เอาบ่จิตยืนก็งาม ยืนก็งามเลยย่องตัวเองเด้
โอ้ยเจ๋เนาะบัดนี้
อ่า
เจ้าก็จะได้ถ่ายภาพเดียวแล้วถ่ายแบบนี้ก็เริ่มมันจัง
คักคัก
อ๋อเรา
เนาะ
พี่น้อง
เออ
แล้ว
เออ
ไปแล้ว
เรา เราคิดเราคิดหนักอยู่น้องงอครับ
ใจยากเนาะ
ตัวไหนงามมาสองแบบเนาะ
มือกล้องมือกล้องเพิ่นก็เฮ็ดคักก็ดีเนาะ
อ่า
งามบ่ดี
งามงามงาม
งามงาม
เอา
เอ้า
เอา
บ่บ่คำ
ยังไงนี่ เนาะตกเดือแท้นี่
ข่อยมักตัวยืนจะว่าให้เจ้ารถตัวยืนนะสมมติตัวยืน
โอเคโอเค
อาใส่ไว้ทำกันด้วย
งามได้
โอเคตัวยิงก็ได้
ใส่ไว้ทำกัน
ตัวยืนงาม
ถือ
อ่า
อืมใส่ไว้ทำกันนี่
มักได้ตัวใดงามก็อยากให้น้องอยู่เอา
อ่าได้หูไปแล้วเนาะถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึก
อ่าคักคักพี่น้องเลยเนาะ
มีดูมีมีอาเบิดอะบ่จ้า
เบิดแล้วเบิดแล้วเบิดแล้ว
อ่ามีลูกชายผู้หนึงเด้อเด้
ลงมาฮอด
อเนาะ
ลูกชายผู้หนึ่งถอย
ก็ยัง
อ่าแม่แม่
คือกันลูกสาวผู้หนึ่งคือกัน
อ่า
อ่า
นั่นพี่น้องเลยเนาะ
บ่ไปเอาลูกสาว
เอาแสนเจ้าเฮ็ดหยังน่ะ
เอาเลยเนาะลืมอีกแล้วโอ้
โอ้บัดนี้
แล้วยังว่า มีโอกาสสิพาคน
ลืมไปเลยพี่น้องเลย
ไปบัดนี้พี่น้องเลยเนาะก็มีแต่ว่าพุ่นแหละมีโอกาสหน้าโอกาสได้เนาะอ่า
ให้เจ้านี่แหละเป็นมือกล้องให้เอาดอก
อยู่ดีมีแห้งก็คือจะได้
อ่าเอาขอบใจแล้วสบายดีสบายด
อ่าพาลูกพาเมีย พาครีอบพาครัวพ่อแม่เนาะอ้ายน้อง
โอ้ยงามเลยพี่น้องเลย
มาเยี่ยมมายามเรือมาดิดมาเที่ยว
คนมีหลายได้บ่
อยากเลยพี่น้องเนาะอยากพาทาง
นะ
พ่อแม่หรือว่าอ้ายน้องลูกเมีย มาดิดมาเที่ยว ฮ่าทุ
แต่กับมีคู่มืออยู่
พี่น้องพูด เอาโอเคสำหรับคลิปนี้ก็จะได้จบคลิปแล้วเด้อบัดนี้พี่น้องเอ้ย อ่าจังไดก็โอเคอยู่ดีไม่แห้ง อ่ามาเยือน วัดภูจำปาสักเนาะ อ่าจังไดก็อยู่ดีไม่แห้งเด้อบัดที่นี้สบายดี